สวัสดีค่ะ มาพบกับ jk นะคะสำหรับวันนี้ jk มาแนะนำให้ดูรถสำหรับสายปั้นนะคะ คันนี้ก็มีงานเก็บนิดหน่อยนะคะ ก็สามารถไปทำขายกันได้นะคะ หรือว่าจะใช้เองก็ดีนะคะทุกท่าน Nissan Almera ค่ะ หนึ่งจุดสอง ตัว E ปี สองพันสิบสาม สีบรอนซ์ติดแก๊ส LPG โอเวอร์ฮอลเกียร์มาเรียบร้อยนะคะ ก็โอเวอร์ฮอลมาแล้วก็ใช้งานกันไปยาวๆเลยค่ะทุกท่าน เป็นรถอีโคคาร์นะคะ คันนี้ประหยัดมากค่ะทุกท่าน รถยนต์เกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ขายตัดเงินสดค่ะ ขายตามสภาพนี้เลยนะคะ ในราคา หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท รถยนต์คันนี้ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่เคยจมน้ำนะคะ รถมีเอกสารถูกต้องเล่มทะเบียนครบ เลขเครื่องเลขตัวถังตรงค่ะทุกท่าน ขายถูกๆให้ไปทำขายกันต่อนะคะ หรือท่านใดที่จะนำไปใช้งานนะคะ ก็ไปเก็บงานนิดหน่อยนะคะ ซึ่งเจ้าของไม่ได้แจ้งไว้นะคะ ว่าต้องไปเก็บงานเรื่องอะไรนะคะ สนใจยังไงติดต่อผู้ขายได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ นัดไปดูรถไปทดลองขับกันก่อนค่ะ เพื่อประกอบการตัดสินใจที่ดีที่สุดนะคะ แอดมินก็มาแนะนำกันเท่านั้นค่ะ ไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้านะคะ ในวันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วค่ะทุกท่าน สวัสดีค่ะ